จากทุกชาวบ้านนะครับไปดูกันที่ทุกของเถ้าแก่ที่เขาทำธุรกิจให้เช่ารถโฟล์คลิฟต์นะฮะรถโฟล์คลิฟต์คืออะไรรถเป็นรถยกส่วนใหญ่จะใช้ในโรงงานนะครับคุณผู้ชมก็จะไม่ได้เป็นที่รู้จักกันเป็นการทั่วไปเนี่ยนะฮะปรากฏถูก
ค่ะ
สิบแปด มงกุฎเข้ามาทำทีตีสนิทครับหลอกเช่ารถแล้วเอาไปขายต่อเสียหายกว่า สิบ ล้านก็เข้าร้องกับทางสื่อมวลชนเนี่ยนะครับผู้เสียหายคือคุณไพศาลเป็นเจ้าของบริษัท พี เอส บี โฟล์คลิฟต์ประเทศไทยจำกัดนะครับอยู่ที่กระทุ่มแบนสมุทรสาครนะฮะ เขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ตุลาคมที่ผ่านมาครับ สิบแปด มงกุฎชื่อนายธงชัยทำทีมาเป็นลูกค้าก่อนนะฮะติดต่อบอกว่าจะเช่ารถโฟล์คลิฟต์เนี่ยเอาไปขายเอาไปส่งเอาไปให้เช่ากับโรงงานต่างๆ ตอนแรกที่ติดต่อกันพูดคุยกัน สองถึงสาม ครั้งก็เป็นไปอย่างดีเนี่ยนะฮะมีเอกสารทุกอย่างเอามาแสดงวางเงินมัดจำการให้เช่ารถก็ทำให้ทางฝั่งของคุณไพศาลเนี่ย ไม่ได้สงสัยอะไรครับจนกระทั่งหลังๆด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีปัญหาพอนายธงชัยโทรติดต่อเข้ามาขอเช่ารถ ก็แจ้งให้ไปนำส่งให้กับลูกค้าของเขาที่โรงงานเนี่ยนะฮะคุณไพศาลก็ไปส่งทันทีก็เห็นว่าเป็นลูกค้าที่แบบเปิดบิลด้วยกันมาเนี่ยนะครับ รู้จักหน้าค่าตากัน แต่เงินค่าเช่ารถที่ได้รับจากนายธงชัยตอนหลังๆมันเริ่มมีผิดนัดบ้างได้ไม่ตรงกำหนดบ้างและสุดท้ายมารู้ว่าถูกหลอกเนี่ยนะครับ คุณผู้ชมไม่ใช่เฉพาะทางฝั่ง ของคุณไพศาลเท่านั้น ที่ถูกหลอกเนี่ยนะฮะ ลูกค้าของนายธงชัยเองอีกกว่าสิบรายก็ถูกหลอกให้เสียเงินมัดจำด้วยเหมือนกันนะครับ นายธงชัยเขาใช้วิธีแบบนี้ฮะรับเป็นคนกลางครับประสานบอกว่าเช่ารถโฟล์คลิฟต์กับทางโรงงานโรงงานก็ต้องเอาเงินมัดจำให้นางนายธงชัยก่อนจากนั้นทางโรงงานก็จะได้รับรถถัดมาอีกประมาณ สองถึงสาม วัน นายธงชัยบอกจะเข้าไปที่โรงงานทำทีขอเปลี่ยนรถบอกว่าจะเอาคันเก่าไปให้แล้วนำเอาคันใหม่เนี่ยเอามาขายตามต่างจังหวัดซึ่งราคาขายจะถูกกว่าราคาขายจริงคือขายแบบชนิดที่ว่าหั่นครึ่งราคาคุณผู้ชมเนี่ยฮะรถแบบนี้เนี่ยนะฮะผู้ประกอบการที่เขาต้องการรถจากนายธงชัยก็มีเยอะด้วยความที่ขายราคาดีด้วยเนี่ยนะครับ เสียหายเท่าไหร่มูลค่าความเสียหายเรื่องนี้สิบล้านครับคุณผู้ชมเพราะว่าทางฝั่งของเจ้าของธุรกิจรถให้เช่าชื่อคุณไพศาลเนี่ยเขาถูกหลอกเอารถไปขายต่อเนี่ยสิบหกคัน ลูกค้าก็หลอกให้โอนเงินค่ามัดจำเงินค่ามัดจำรวมๆกันแล้วห้าล้านด้วยกันครับคุณผู้ชม หลังจากก่อเหตุหายวับติดต่อไม่ได้เลยนายธงชัยเนี่ยนะฮะ ก็ฝั่งผู้เสียหายเอาหลักฐานเข้าไปแจ้งความที่สภ.กระทุ่มแบนก็ติดตามรถกลับคืนมาได้บางส่วนแต่ว่ายังมีบางส่วนที่สูญหายยังหาไม่เจอเนี่ยนะครับตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งติดตามหารถที่ยังไม่เจอแล้วก็จับกุมนายธงชัยซึ่งประวัติโอ้โห หลากหลายรูปแบบเลยฮะต้มตุ๋นหลอกลวงหลอกเรื่องวัคซีนโควิดก็มีหลอกขายไม้ด่างก็มีเหมือนกันฮะ
มา มาเช่ารถที่บริษัทนะครับ บริษัทเรานี่เป็นบริษัทรถเช่า เป็นรถรถโฟล์คลิฟต์ตามด้านหลังที่เห็นนี่นะครับ แล้วก็เขามา ตอนแรกมาทำเป็นเช่านะครับ เช่าแล้วก็ไปส่งที่โรงตามโรงงานนะครับ พอเช่าเสร็จ เขาก็เอารถเราเนี่ยไปขายต่อทอดตลาดอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นลักษณะประมาณนี้นะฮะมูลค่าความเสียหายโดยรวมอยู่ประมาณ สิบ ล้านบาทครับ
แล้วตอนนี้เรารู้ตัวผู้ก่อเหตุหรือยังคะว่าเขาอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ผู้ก่อเหตุรู้ตัวครับ มีบัตรประชาชน มีที่อยู่ตามบัตรประชาชน เราให้คนไปสืบดูแล้วว่าก็มีบ้านมีมีมีบ้านมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งนะครับ แต่ยังไม่เจอตัวเขานะครับ